สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ กลับมาพบกับแอดก้องกันอีกเช่นเคยกับคลิปไกด์ตัวละคร Genshin Impact ในซีรีส์ เจ็ด นาทีเล่นเป็นที่หายไปเกือบ เจ็ด ปี แต่กลับมาแล้วโอเค ซึ่งตัวละครที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้นะครับ เป็นตัวละคร สี่ ดาวฟอนเทนตัวใหม่ตัวแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ อย่าง Chevreuse เชฟรีรียูทเชฟรูรูทอะไรเออเอาเป็นว่าเรียกเชฟปืนแล้วกันอันน้องเชฟปืนเนี่ยนะครับมีความน่าสนใจมากๆ เพราะว่าเป็น support buff damage ให้กับทีมที่เล่นเฉพาะธาตุไฟกับไฟฟ้าล้วนๆ คือเป็นทีม Overload นั่นแหละ คือก่อนหน้านี้ Overload จะไม่ค่อยได้รับความนิยมสักเท่าไหร่นะครับ แต่บอกเลยว่าการมาของ Chevreuse มันเปิดทางเล่นใหม่ๆให้กับผู้เล่นเลย ซึ่งตัวละครเนี่ย buff เยอะจัด buff เยอะมากๆ แบบใช้แทนคาซึฮะไปได้เลย คือใครยังไม่มีคาซึฮะ ยัดใส่ทีมที่มีไฟกับไฟฟ้าล้วนได้ damage ออกมาใกล้เคียงกันมากๆ แถมการปั้น artifact อาวุธที่ใช้สไตล์การเล่นดันง่ายซะอีก คือใครอยากเล่นไฟไฟฟ้าเนี่ย อันเนี้ยต้องมีเลยนะครับ บอกเลยเป็น สี่ ดาวของดีที่พลาดไม่ได้ ส่วนน้องเชฟปืนปั้นยังไงเล่นกับทีมแบบไหน ผมขอเวลา เจ็ด นาทีเหมือนเดิม เดี๋ยวไปแชร์ให้ดูว่าเล่นยังไงปะลุยกันเลย เริ่มที่รู้จักสกิลความสามารถและวิธีเล่นกันก่อนนะครับ สกิลท่าเนี่ยเป็นสกิลทำ damage แรงตามค่าโจมตีนะ จะกดได้ สอง แบบครับ คือ tap ยิงไปเลยหรือว่ากดค้างลากหัวคมๆ ซึ่งเราจะใช้การกดค้างตลอดเลยนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้เพื่อให้ได้ buff จาก passive ตัวละคร หลังจากกดใช้สกิลธาตุจะ heal เลือดตัวละครที่ยืนในสนามไปอีก สิบสอง วินาที โดยจะ heal ทุก สอง วินาที หก ครั้ง heal ดอกหนึ่งนะจะอยู่ประมาณ สองพัน ถึง สามพัน ขึ้นกับเลเวลสกิลแล้วก็ stat เลือดของเชฟปืน โดยมี cooldown อยู่ที่ สิบห้า วินาที ซึ่งสกิลนี้เนี่ยหากใช้งานโดยมี Overcharge Ball ซึ่งได้จากการที่มีตัวในทีมของเราเนี่ยทำปฏิกิริยาธาตุ Overload จะไปเพาะ passive ของน้องนะครับ คือ buff ตัว buff โจมตีให้กับตัวธาตุไฟแล้วก็ไฟฟ้าตามเปอร์เซ็นต์เลือดของเชฟปืน ซึ่ง buff สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อตัวเชฟปืนมีเลือดอยู่ที่ สี่หมื่น อ่ะตอนนั้นตัวนี้ต้องทำเลือดให้ถึง สี่หมื่น นะ ส่วนอีก passive ครับ Coordinated Tactics นะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นส่วนที่เชฟเนี่ยมอบ buff ให้กับเพื่อนเราเมื่อตัวละครในทีมเรามีไฟกับไฟฟ้าเท่านั้น เราต้องมีไฟไฟฟ้าอย่างน้อยอย่างละหนึ่งตัว อ่ะ เราจะไปทำ Overload ใส่มอน ทีเนี้ยมอนที่โดน Overload จากทีมเราปุ๊บ มันจะโดนลดต้านทานทั้งไฟและไฟฟ้าพร้อมๆกัน สี่สิบเปอร์เซ็นต์มาเทียบเท่าพวกตัวธาตุลมที่ใส่แฟกเซตสี่ลมมาลดต้านเลย แถมลดได้พร้อมๆกัน สองธาตุช่วย boost damage ให้กับทั้งทีมเราที่เป็นไฟกับไฟฟ้าคู่กันนะฮะ อันเนี้ยทำให้เราใส่ตัวน้องเชฟปืนเนี่ยลงไปแทนตัวธาตุลมที่ปกติเมื่อก่อนมันโกงมากเพราะมันถือเซตสี่ลมได้ใช่ไหมล่ะ อันนี้เราก็ใส่เชฟลงไปแทนตรงนี้ได้เลย ส่วนสกิลท่าไม้ตายนะครับ เป็นสกิลที่ใช้พลังงาน หกสิบ cooldown สิบห้า วิ เป็นสกิล damage หมู่แรงตามค่าโจมตี ยิง burst รอบนึงแล้วทิ้งระเบิดป๋องแปงเอาไว้ระเบิดแปะไฟต่อได้อีกหน่อยนึง damage ตัวคุณใช้ได้ครับ ใช้แปะไฟเพิ่มเติมเวลาเจอมอนมันเยอะๆ แต่ถ้าไปตีบอสเดี่ยวไม่ต้องใช้ก็ได้กดสกิลธาตุเอา buff นี่เกินพอแล้ว ส่วนสกิลหนึ่งตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับ เราไม่ได้ใช้นะครับส่วนอีก passive หนึ่งครับลดอัตราการเสียพลังกายจากการวิ่งก็คือวิ่งได้ไกลขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้แบบเดียวกับคาซึฮะเลย ส่วนวิธีการเล่นตัวละครนี้ง่ายมากๆครับ อันดับแรกครับจัดทีมเป็นไฟกับไฟฟ้าล้วนก่อน มีไฟกับไฟฟ้าอย่างน้อยอย่างละหนึ่งตัว ส่วนการกดสกิลครับ ขอให้ทั้งทีมเราเนี่ยไปทำปฏิกิริยาก่อน หนึ่ง ครั้ง คือ overload ติด หนึ่ง ครั้ง เก็บ Overcharge Ball มาจากนั้นกดสกิลธาตุแบบค้างสลับออกได้เลย แค่นี้ก็ได้ buff แล้วนะครับ ไม่ต้องกด burst ไม่ต้องกด ulti เลย แต่สกิล burst กับ ulti เนี่ยจะใช้สำหรับคนที่ใส่ artifact เป็นเซต Noblesse หรือเวลาเจอมอนเยอะๆ มันจะช่วยในการแปะไฟหมู่เพิ่มเติมให้ได้ คือเราลงไปแค่เพื่อกด E ครั้ง buff แค่นั้นแหละ หลังจากนั้นเนี่ยเป็นหน้าที่ของเรา ดี พี เอส ที่รับ buff damage จากน้องไป และเอา damage ที่ได้ไปปิดมอนให้จบนั่นเองคำแนะนำในการอัพสกิลของตัวละครตัวนี้ เนื่องจากว่าตัวละครนี้เนี่ย buff ทั้งหมดมันอยู่ในสกิล passive การแนะนำเนี่ยก็คือจะอัพสกิลธาตุเพียงอย่างเดียวเพื่อให้มันมี heal แรงพอสมควร ซึ่งอัพไว้แค่ หก ก็เกินพอแล้วนะครับ ส่วน ulti ถ้าใครไม่ได้เล่นเป็นสาย damage เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องอัพก็ได้สกิลหนึ่งก็เช่นเดียวกันอัพสกิลธาตุอย่างเดียวอัพหก หนึ่ง หก หนึ่ง จบเลยครับ มาดูการ build stat อาวุธและ artifact ครับ ตัวละครนี้ไม่ขออะไรมากครับ ขอเลือดอย่างเดียวขอให้มันถึง สี่หมื่น ก็เกินพอตอนนั้นอาวุธที่เราแนะนำจะเป็น Black Tassel หอกสามดาว ไม่ต้องขัดก็ได้ครับ ผมขอแค่อัพเลเวลเก้าสิบ เอาเปอร์เซ็นต์เลือดเต็มๆก็พอแล้ว เซตที่เราใช้นะครับจะเป็นเซต heal นะครับที่เป็น heal เซตใหม่ เซตนี้จะช่วย buff damage ให้กับทีมด้วยโดยที่เราไม่ต้องขอ stat อะไรเลยครับ ออฟรอง สอง ช่องแรกขอเลือดแฟตเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วน สาม ช่องที่เหลือครับผมนาฬิกาถ้วยแล้วก็หัวเนี่ยเลือดเปอร์เซ็นต์ไปแบบล้วนๆเลยอ่าแบบเลือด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 เลย ขอให้เลือดมาถึง สี่หมื่นสำหรับใครที่แบบทำเลือดเกินไปแล้วก็อาจจะไปลง crit rate crit damage เพื่อเพิ่มเติม damage ให้กับน้องได้ แต่ว่าเนื่องจากตัวนี้เป็นตัวละครที่เน้น buff เป็นส่วนใหญ่ ผมเลยเชียร์ว่าเอา buff ให้สุด buff ให้เต็มมันบิวง่ายกว่าอัดเลือดล้วนไปเลย นอกจากบิวแรกแล้วนะครับยังมีอีกบิวหนึ่งที่แนะนำครับก็คือบิวสำหรับคนที่เล่นแฟกเป็นเซต Noblesse หอกเนี่ยเราจะเปลี่ยนเป็นในส่วนของ Rightful Reward แทนนะครับแล้วก็เซต Artifact ที่เป็น Noblesse อ่าอันนี้ก็ใช้ buff เพื่อนได้เหมือนกัน ถ้าในทีมยังไม่มีคนถือ Noblesse เลย ก็ไปถือ Noblesse ได้ แล้วเปลี่ยนนะครับช่องเดียวเลย คือช่องนาฬิกาเป็นฟื้นฟูนะฮะที่เหลือเนี่ยเราก็จะเล่นเป็นออฟเลือดเลือดเปอร์เซ็นต์เหมือนกันโดยที่หาออฟรองเป็นฟื้นฟูนะครับแล้วก็เปลี่ยนหอกเป็น Rightful เนอะอย่างที่บอกไปเพื่อให้มันได้พลังงานเพิ่มเติมจากการที่ฮิวเพื่อน ซึ่งเราถ้าเราขัดห้าเนี่ยเราได้ฟื้นฟูพลังงานกลับคืนมาถึง สิบหก จากที่ผม test มานะครับต้องใช้ อี อาร์ ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบถึงสองร้อย จะสามารถวน ulti ได้ทุก rotation อ๋อและเกือบลืมบอกไปหอก Rightful Reward เป็นหอก craft ของเมืองฟอนเทนนะครับสามารถไปซื้อแปลนแล้วก็ craft ได้ที่ร้านตีเหล็กของฟอนเทนเลย มาดูกลุ่มดาวตัวละครนี้กันบ้างครับ ซีหนึ่งของตัวละครนี้ครับช่วยคืนพลังงานธาตุให้ หก หน่วยสำหรับตัวละครที่ลงไปในสนามและทำ overload แต่คืนให้เฉพาะเพื่อนๆไม่รวมตัว Chevreuse นะ ซี สอง เนี่ยจะเป็นยิงสกิลธาตุไปนะครับแล้วมีระเบิดต่อเนื่องปุ้งปั้งนะครับแปะธาตุเพิ่มเติม สอง ครั้ง ซี สาม เพิ่มเลเวลของสกิลธาตุก็ heal แรงขึ้น damage แรงขึ้น ซี สี่ จะเป็นการกด ulti ไป แล้วสามารถกดลากหัวคือ E ค้างได้ สอง ครั้ง แต่ว่า E ค้างครั้งที่สองอ่ะจะไม่ได้ลูกแก้วธาตุนะ ส่วน ซี ห้า ครับจะเป็นการเพิ่ม damage ของท่าไม้ตาย ส่วน ซี หก ครับ หลังจากที่ใช้สกิลธาตุไปจากที่ heal ทุกๆ สอง วิเฉพาะตัวละครในสนาม พอ heal ดอกสุดท้ายเสร็จวินาทีที่ สิบสอง มันจะ heal สิบเปอร์เซ็นต์ของเรื่อง max Chevreuse ปืน ซึ่งปกติประมาณ สี่หมื่น ใช่ไหมมันก็จะ heal สี่พัน ให้กับตัวละครทั้งทีมเลย กลายเป็นตัวมี heal หมู่ด้วย แล้วก็ตัวละครที่ได้รับ heal จากเชฟตอนยืนในสนามเนี่ย มันจะได้ buff ของโบนัสธาตุเนี่ยทุกๆ สอง วิ สอง วิเพิ่มเติมไปทีละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นโบนัสธาตุไฟกับไฟฟ้า โดย buff ได้สูงสุดคือ สาม stack ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์โบนัสไฟกับ หกสิบเปอร์เซ็นต์โบนัสไฟฟ้า เหมาะกับตัวละครที่ยืนในสนามนานๆ อย่างเช่นโยมิยะ แต่อาจจะไม่เหมาะกับโชกุนเรเดนที่ออกมา burst เลย เพราะว่าเราออกมา burst เลยเรายังไม่ได้ heal ใช่ไหมมันก็ยังไม่ได้ buff ดังนั้นถ้าเกิดว่าเราเอาไปเล่นทีมโชกุนเรเดนอาจจะไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ แต่ถ้าอยู่กับทีมตัวละครที่ ดี พี เอส ที่ยืนนานๆ อย่างเช่นโยอิมิยะเนี่ยบอกเลยว่า damage ค่อยๆ พุ่งค่อยๆพุ่งไปจนสุดท้ายนี่บอกเลยโห buff หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แรงจัดๆครับ สำหรับคำแนะนำของตัวละครนี้นะครับเปิดแค่ ซี ศูนย์ ดีเกินพอ ถ้าแบบมีแถมมาอีกนิดนึงอ่ะ ซี หนึ่ง ช่วยพลังงานธาตุให้กับเพื่อนๆนิดๆหน่อย ส่วน ซี หก มันดีเฉพาะกับตัวละครบางตัวเช่นแบบโยอิมิยะ ถ้าเกิดคุณเล่นพวกไรเดนก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้ครับ ส่วนทีมที่เล่นเนี่ยก็ไปกับทีมไฟไฟฟ้าล้วนนะครับ อย่างโยเนี่ยแต่เดิมเล่นกับธาตุน้ำหรือว่าเล่นกับสองหินอย่างจงลี่หยุนจิน ตอนนี้มีทางเลือกใหม่ครับ เล่นกับเชฟปืนกับฟิชได้ ทีนี้ที่ผมไปลองเทียบ ดี พี เอส มาให้แล้วก็ถือว่าใกล้เคียงกับการเล่นทีมเดิมเลยนะ ส่วน Hyper Raiden ครับ สามารถเอาคาซึฮะออกแล้วใส่เชฟปืนลงไปแทนได้ บอกเลยว่าใส่เชฟปืนลงไป buff แทนเนี่ย damage เนี่ยทีมเชฟปืนเนี่ยเบากว่าคาซึฮะเนี่ยแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะ ใกล้เคียงมากๆ โอ้โห ใส่ลงไปแทนได้ คือถ้าเจอบอสโดยที่ไม่ต้องการตัวร่วมเนี่ย ผมบอกเลยว่าเอาเชฟปืนลงไปแล้วโยกคาซึฮะไปอีกห้องหนึ่งสบายใจเฉิบเลยนะฮะ ส่วนเดยานี่ก็เอาเรื่องอยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไปเล่นกันแล้วเคยกับธาตุน้ำผมมองว่ามันแอบเล่นยากอยู่ พอมาเล่นทีมนี้เนี่ยมันง่ายขึ้นเยอะเลย damage อาจจะไม่หวือหวาเท่าไหร่ แต่เน้นว่าเล่นง่าย damage นิ่ง boost damage ขึ้นมาแบบตรงๆ เล่นสบาย damage โอเคด้วย ใครที่ชอบหรือว่าเป็นแฟนเดยาเอากลับมาเล่นได้เลยกับทีมนี้ครับ ส่วนตัวอื่นก็มีแบบเคอร์ฉิงไซโน่อะไรแบบนี้นะ แต่ผมยังรู้สึกว่าเล่นกับธาตุไม้จะดีสักกว่านะครับดังนั้นเนี่ยก็ขอแนะนำทีมไว้เท่านี้กันเพื่อนๆมีทีมอะไรอื่นๆแนะนำสามารถคอมเมนต์เพิ่มเติมเอาไว้ได้เลยฮะ และนี่ก็เป็นทั้งหมดที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้กับ เจ็ด นาที Chevreuse หรือเชฟปืนหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ หากชอบก็ฝากกดไลค์กด sub คนละทีเป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ บ๊ายบาย